บริษัทธนบอง รับฉีดโฟมทุ่นลอยน้ำพ่นโฟมหลังคากันความร้อนกันลามไฟรับทำแพลอยน้ำตามสั่งลูกค้ากันไปเฮียบอมจับมาบริการไปทั่วโลก
มาท่านผู้ชมครับผมเฮียบอมจ๊กมกนะครับวันนี้เราอยู่ที่อ้อมน้อยนะครับทำการฉีดโฟมถังสแตนเลสเนี่ยครับผมนะฮะ ซึ่งถังนี้นะฮะทำการกักเก็บน้ำเป็นน้ำมะพร้าวครับผมเพื่อทำการส่งราชบุรีครับผมและตอนนี้ทำการนะทีมงานนะได้ทำการขึ้นไปทำการฉีดนะครับ แล้วก็ผู้รับเหมานะครับที่ทำการทำสแตนเลสเนี่ยนะครับเชื่อมสแตนเลสเขาทำการขึ้นไปเช็ค เป็นไงคุณเบียร์
ครับผม
ขึ้นขึ้นไปเช็คแล้วเป็นไงฮะ
โอเคครับ
โอเคไหมอ่าเดี๋ยวฝากไม้หน่อยฝากไม้ตัวหนึ่งอ่าฮะ คุณเบียร์ครับถังนี้เอาไปทำอะไรนะ
ถังเอาไปเก็บน้ำมะพร้าวครับ
เก็บน้ำมะพร้าวนะครับซึ่งทำมากี่ถังแล้วครับเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ทำมาสองถังครับ
สองถังเมื่อปีที่แล้วถังหนึ่งกับปีนี้อีกถังหนึ่ง
ครับผมที่แล้ว ครับผม
ทั้งหมด สี่พัน ลิตร
ครับผม
ใช่ไหมฮะความสูงของถังอยู่เท่าไหร่ครับ
ความสูงก็สองเมตรห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าเนาะความกว้าง
กว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบห้าครับ
ส่วนกลาง เมตรห้าสิบห้านะฮะ
ตรงกลาง
หมายเลขสวยเลขกำหนดจากลูกค้าปะเนี่ย
อันนี้เป็นสเปคครับ
สเปคเลยนะอ่าเลขห้าสิบห้า
ตามแบบ
นะครับ เมื่อกี้ขึ้นไปเคาะอะไรเป็นไง
ครับผมก็แน่นนะครับ
อ่าฮะแน่นแน่นนะเคาะเคาะแล้วมันรู้สึกไง
ก็มันรู้สึกว่ามีโฟมอยู่ด้านในก็แน่นแล้วครับครับ
มีโฟมอยู่ด้านใน แน่นแล้วนะฮะเพราะว่าความกว้างของด้านในเนี่ยอยู่ที่สองนิ้ว
ใช่ครับ
นี่ฮะทำการฉีดเรียบร้อยนะฮะเช็คตอนนี้ทีมงานเช็คแล้ว
ครับผม
นะฮะ
เป็นไฟเช็คครับน่าจะโอเคแล้วครับ
ถามหน่อยการทำงานของลูกทีมผมในชนะบอมเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคนะครับทำงานดีนะครับ
เร็วไหม
รวดเร็วครับเร็วครับ เร็วมาก
คือการเตรียมงานอะประมาณชั่วโมง
ครับ ครับผมใช่ครับ
แล้วก็ฉีดเสร็จอะ
ใช่ครับ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ครับ
อ่าถือว่าเร็วเกินไปไหม
ใช่ครับ เร็วครับ
เร็วเกินไป
ถือว่าเร็ว
เร็วมากเดี๋ยวต้องทำการเช็คขึ้นไปเช็คดูก่อนครับขึ้นไปเลยครับ
มากเลยมาก ครับผมครับ
ลองลองเคาะดู
ครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวรอยเยอะ
โอ้ ไม่เป็นไรครับเป็นแค่ไอ้รอยนี้เฉย
ดันขึ้นไหมมันดันไหม ครับ
ก็แน่นนะครับโอเคครับ
ปีที่แล้วที่ทำการฉีดไป
ครับ
ประทับใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ไม่มีปัญหาเลยนะก็ถือว่าดีมากไม่มีเลยครับ
เอฟเฟกต์มีไหม ไม่มีเลยนะ
ครับผม
อันนี้เราไม่ได้เตรียมกันนะ
ไม่ครับก็ใช้งานได้โอเคเลย
อ่าฮะและ อ่า อืมแต่ปีนี้มาโดนน้ำยาขึ้น
อ่าใช่ครับ
โอ้โหโดดเลยฮะราคาโดดขึ้นนะครับผมนะฮะ
ราคาสูง เข้าตัวเลยครับ
อืมแล้วนี้เดี๋ยวก็ไปขัดหน่อยไปขัดหน่อย
ใช่ครับเดี๋ยวก็ไล่เก็บรายละเอียด
อ่า อยากให้ท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยที่ที่ทำการฉีดโฟมให้เข้าใจมากกว่านี้เพราะว่าในประเทศไทยตอนนี้ การเข้าใจของเนื้อโฟมเนี่ยเขาไม่รู้ว่าทำอะไรได้
ครับ
อืม นะฮะลองเก็บเนื้อความหนาแน่นดูอีกทีฮะ
ครับผม
ลองเนื้อโฟมที่แห้งๆ
โอ้นี่แห้ง
เนี่ยฮะ และนี่ก็คือเนื้อโฟมที่เกิดความหนาแน่นนะครับเกือบสี่สิบเท่า
ครับ
ฮะจะมีรูไหม
ครับ
ไม่เป็นรังผึ้งแต่ถ้าคุณไปทำการฉีดที่อื่นเช็คนิดนึง
ไม่ครับ ครับ
นะถ้ามันไม่เกิดการเนียนแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำเข้าไม่ได้เลย
ครับผม
การรั่วซึมไม่มีเลย นะฮะ ถ้าใส่แบบในกะลาปุ๊บ แล้วก็ฉีดโฟมเข้าไปใส่น้ำน้ำก็อยู่ในแอ่งเลย
ใช่ครับ
อ่า ฮะ เก็บไว้ให้ลูกเล่น <laughs> ขอฝากไว้นะท่านผู้ชมครับนะสำหรับท่านใดที่อยากจะทำงานฉีดโฟมนะฮะไม่ว่าจะเป็นทุ่นลอยน้ำนะหรือทำแพลอยน้ำพ่นโฟมหลังคากันความร้อนกันลามไฟนะผมอยากให้ทุกคนนะฮะได้รับรู้นะฮะมันไม่ได้แค่กำลังไฟอย่างเดียวมันกันเสียงได้อีกด้วยนะแล้วนี่ก็ยังรักษาอุณหภูมิ
ครับผม
กับถังเก็บน้ำมะพร้าว
ครับ
นะฝากบอกท่านผู้ชมนิดนึงสำหรับท่านใดที่สนใจ
ครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อ
ธนบอมครับ
ธนมอมครับ
อือ
ฉีดโฟมก็ ดีมากรวดเร็ว
อ่าฮะ กับการทำงานแล้วก็
อ่า
พอได้ผลยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับมันรักษาความเย็นได้ดีมันก็
อ่าฮะ อ่ารักษาอุณหภูมิ
ถือว่าโอเครักษาอุณหภูมิได้ครับ
อันนี้คือตอบโจทย์
ครับผมตอบโจทย์ครับ
นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะในช่อง JOKMOK TV แล้วครั้งหน้าเราเจอกันต่อไปเราจะไปฉีดที่ไหนแล้วเจอกันผมเฮียบอมจ๊กมกการันตีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณเบียร์ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ลูกค้ามั่นใจเต็มร้อยไม่มีแผ่วเฮียบอมการันตีใช้แล้วไม่ผิดหวังชนะบอมตอบมองแจ้งข่าวทั่วโลก บริการไปทั่วที่ไหนก็ไปได้ ลูกค้ามั่นใจเต็มร้อยไม่มีแผ่วเฮียบอมการันตีใช้แล้วไม่ผิดหวัง
ลืมกดติด กดติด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 แล้วก็กดถูกใจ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 